หน่วยผลไม้
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูหมวยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูหมวยจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยผลไม้ เรื่องการแปรรูปผลไม้กันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกัน คุณครูหมวยมีนิทานคำกลอนมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
หนูนิดซื้อผลไม้ เรื่องและภาพ ลำภู แสงลบ สวัสดี สวัสดีเพื่อนจ๋า หนูนิดชวนมาหาซื้อผลไม้ น้องนุ่นขอตามมาด้วย พี่จ๋าน้องช่วยเลือกซื้อก็ได้ องุ่นเขียวแดงพวงโต ดูนั่นโอ้โห ส้มโอลูกใหญ่ สีแดงพวงนั้นลิ้นจี่ ลำไยสาลี่หวานดีชอบไหม ลางสาดคล้ายกับลองกอง หนูนิดจ้องมองลองดูใกล้ๆ มะยงชิดกับมะปรางหวานเปลือกสีเหมือนกัน นั่นเงาะกองใหญ่ ชมพู่สีแดงสีเขียวกรอบหวานจริงเชียว ไม่เปรี้ยวลองไหม มะม่วงมากมายหลายพันธุ์สุกดิบหวานมันเลือกกันตามใจ ฝรั่งผิวสีเขียวอ่อน นั่นแก้วมังกร กระท้อนลูกใหญ่ แอปเปิ้ลมีหลากหลายสี แตงไทยหอมดี สีส้มถูกใจ แตงโม มะพร้าวน้ำหอม ละมุดสุกงอมกลิ่นหอมไปไกล ส้มเขียวหวาน สตรอเบอรี่ สับปะรดก็มี รู้จักดีใช่ไหม มังคุด เนื้อเปรี้ยวอมหวาน ลูกทับทิมนั่น สีสันสดใส กล้วยหอม กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า โน้นลูกน้อยหน่า น่ากินเหลือหลาย มะละกอ ลูกสุกสีเหลือง ส่วนนั่นมะเฟือง พวงสีเหลือง มะไฟ ทุเรียน เปลือกหนามแหลมคม กลิ่นโชยตามลม ดมแทบไม่ไหว ขนุนผิวนอกขรุขระ ระกำสละ เชิญจ้ะชิมได้ ผลไม้เมืองไทยหลายหลาก รสชาติถูกปาก ประโยชน์มากมาย เลือกซื้อแล้วหิ้วกลับบ้าน สองพี่น้องชื่นบานรับประทานผลไม้
เด็กๆก็ได้ฟังนิทานกันไปแล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ วันนี้คุณครูหมวยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยผลไม้เรื่องการแปรรูปของผลไม้นะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ
การแปรรูปผลไม้ การแปรรูปผลไม้มี2วิธี วิธีที่1 การถนอมอาหาร ผลไม้สามารถนำมาถนอมอาหารได้หลายวิธี เช่น การอบแห้ง ฉาบ เชื่อม และแช่อิ่ม ผลไม้ที่นิยมนำมาทำการอบแห้ง เช่น กล้วย องุ่น ลำไย กีวี สตรอเบอรี่ เป็นต้นค่ะ วิธีที่2 การทำน้ำผลไม้ ผลไม้สามารถนำมาแปรรูปเป็นน้ำผลไม้ได้ เช่น ส้ม แอปเปิ้ล กีวี องุ่น ทับทิม เป็นต้นค่ะ ประโยชน์ของการแปรรูปผลไม้นะคะ ช่วยถนอมอาหาร ทำให้มีกลิ่นและรสชาติดีขึ้น สามารถนำมาจำหน่ายได้สะดวกขึ้น และเพิ่มความเข้มข้นของอาหารได้อีกด้วยค่ะ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้การแปรรูปของผลไม้กันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูหมวยก็มีกิจกรรมชวนคิดให้เด็กๆได้ฝึกคิดด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมพร้อมกันได้เลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ผลไม้อะไรเอ่ย ผลไม้อะไรเอ่ย รูปร่างอัปลักษณ์ แต่คนมักแวะเวียนหา รสหวานฉ่ำเนิ่นนานมา มีตาอยู่รอบตัว สับปะรด กลมเกลี้ยงใหญ่กว่ากำปั้น เนื้อในมันมียางเหนียว ชื่อดังเหมือนระเบิดเลยทีเดียว คนเที่ยวเอามาต้มกิน มะตูม เปิดเขียวพบขาว เปิดขาวพบดำ รสชาติหวานฉ่ำ เมื่อผลสุกงอม น้อยหน่า ต้นมีหนามแหลม แถมยังมีรสเปรี้ยว ผู้คนชอบขบเคี้ยว ชวนให้น้ำลายสอ มะขวิด รูปร่างโค้งเป็นขอ รสเปรี้ยวหวานพอได้ ผลแน่นหนาเมื่อเยาว์วัย สุกเมื่อไหร่เริ่มสั่นคลอน มะขาม คำหน้าเรียกมะ คำหลังจะบอกดีไหม บอกดีกว่าว่าหลังคือไฟ รวมกันได้ผลไม้อะไรเอ่ย มะไฟ กลางวันนอนนิ่งในกระจาด กลางคืนส่องแสงสาดสว่างฟ้า ลูกจันทน์ สีเขียวเกลี้ยงกลมภายนอก เนื้อในออกสีแดงรสหวาน เมล็ดในออกสีดำและน้ำตาล คนชอบรับประทานทั่วไป มะเดื่อ ผลสุกมีสีแดง เมล็ดแยงออกที่ก้น ผลไม้นี้ช่วยเหลือคนจน เก็บเมล็ดขายได้กำไรงาม มะม่วงหิมพานต์ ผิวนอกมีหนามแหลม เนื้อในออกมีสีเหลือง รสชาติหวานหอมชื่นใจ ใคร ๆ ก็ชอบกินจนอิ่มเอม ทุเรียน
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้ทำกิจกรรมชวนคิดกันไปแล้ว เด็กๆสามารถทำได้ทุกข้อเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้ก่อนที่เราจะจบการเรียนการสอนกันไป ครูหมวยจะสรุปการแปรรูปของผลไม้ให้เด็กๆได้ฟังกันอีกครั้งนะคะ การแปรรูปของผลไม้มีหลากหลายวิธี เช่น การแช่อิ่ม การเชื่อม การฉาบ และการอบแห้งค่ะ และยังสามารถนำไปทำเป็นน้ำผลไม้ได้อีกด้วยนะคะ เช่น น้ำส้มคั้น น้ำแอปเปิ้ล น้ำองุ่น น้ำทับทิม เป็นต้นค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ทั้งเรื่องชื่อของผลไม้ ลักษณะของผลไม้ วิธีการล้างผลไม้ ประโยชน์ของผลไม้และการถนอมอาหารด้วยการแปรรูปผลไม้ด้วยนะคะ ท้ายคลิปนี้ คุณครูอยากให้เด็กๆ ส่งคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักเกี่ยวกับการทานผลไม้ของเด็กๆ ที่เด็กๆชอบมาคนละหนึ่งชนิด อย่าลืมส่งให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ